พี่ไบร์ทจ๋าเธอ
ครับ
ฟอร์ แคช ยังไงครับในโปรเจกต์นี้
ครับผมก็ เธอ ฟอร์ แคช ครับสินเชื่อรักแลกเงินครับผมก็เป็นโปรเจกต์ที่พวกเรา เรียกได้ว่าไงตั้งใจมากๆเหนื่อยมากๆแต่ก็สนุกกันมากๆทุกตัวละครมีมิติมากๆสถานการณ์ทุกอย่างที่เจอจะทำให้ทุกคนสนุกไปตลอดทั้งเรื่องแน่นอนอยากให้ทุกคนมาดูครับ เธอ ฟอร์ แคช ครับผม ยี่สิบห้า เมษายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ
เหมือนเหมือนบทนี้มัน challenge ความเป็นไบรท์พอสมควรที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะมาก
ครับ ก็ หนึ่งอย่างเลยที่ได้ทำแล้วไม่เคยทำในชีวิตเลยคือไว้ผมยาวครับ
อ่า
รู้สึกว่า
อ๋อ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเราอยากให้มัน เราดูเป็นคนในพัทยาจริงๆเป็นคนโทนี่จริงๆอะไรเงี้ยเราทั้งเปลี่ยนลุคเปลี่ยนวิธีการพูดเปลี่ยนท่าทางเปลี่ยน หลายอย่างมากๆในในการมาเล่นบทนี้แต่ว่าสำหรับผมมันคือสิ่งที่ที่สนุกมากๆของการทำงานเรื่องนี้คือการที่เราได้เป็นคนที่มันแบบ
ไม่ใช่
ไกลเราจริงๆอะไรเงี้ยนี่คือความสนุกครับ
อ่า
นี่ก็เช่นกัน
มันด้านพี่ย่าเองก็ตัดสินใจจะรับตั้งแต่เห็นบทละครเลย
จริงๆสำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เอ่อยากที่สุดในแบบอาชีพการแสดงของย่าเพราะว่าไม่มีอะไรที่ใกล้เคียงตัวเราเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามันท้าทายมากๆ แต่เป็นอีกเรื่องที่แบบกินใจแล้วก็แบบจะอยู่ในใจตลอดไป เพราะว่ามันพื้นของเรื่องนี้มันมีความเป็นโรแมนต์สูงค่ะ แล้วก็ความรักของอิ๋มกับโบมันค่อนข้างแบบว่าว้าว
ครับใช่ใช่เห็นด้วยครับ
ค่ะ
แต่เรื่องนี้คือทั้งคู่เคมีเข้ากันมากแล้วประกบคู่เป็นครั้งแรกด้วยใช่ไหมคะ
ดูแล้วเหรอครับ
อ่า
ทีเซอร์ไง
ยังไม่
teaser ที่ที่เห็นใน
อ๋อขอโทษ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 
เซอร์ไงอ่ะ
teaser ที่เห็นใน teaser
เอางี้
ยังไงอ่ะ
teaser อะเห็นเท่าไหร่อ่ะของจริงอ่ะได้มั่นใจว่าคูณประมาณคูณแปดสิบเจ็ดสิบเก้าสิบ
อ่ะ
เออ
ไปได้เลยคุณแม่จริง
เอออ่ะเล่าหน่อยเล่าหน่อย
เพราะว่าไม่เพราะผมว่าผมยังไม่ได้ดูเหมือนกันอันนี้เดี๋ยว
เล่าหน่อย
อ่ะ
เราจะดูได้ดูได้ดูพร้อมๆทุกคนเลยแต่ว่า
ยังไม่ได้ดูเหมือนกันค่ะ
แต่ว่าตอนที่เราเล่นกันเราก็มันก็มันก็ flow ของมันไปเรื่อยเนาะแล้วผมรู้สึกว่า
อืม
บทด้วยบทด้วยมั้งครับมันคือ มันเป็นคนสองคนที่รักกันแบบ เออเป็นความรักที่สวยงามที่สุดครั้งหนึ่งที่ผมเคยเห็นในชีวิตเลยของความรักของอิมกับโบอ่ะมันมันพิเศษมากๆ
อืมเรื่องราวเขาเรียกว่าอะไรนะตามทวงหนี้แต่มันเกิดเป็นความรักได้ยังไงแย้มหน่อย
เอาจริงๆเรื่องนี้ค่ะ
ๆก็แต่เป็นความจำเป็นเนาะ
ใช่ค่ะก็คือ มันคือทุกคนเป็นหนี้และทุกคนเป็นนักทวงหนี้ ใช่ไหม
เออนะตอนนี้อยู่ทางโน
ไม่นักทวงห้นี้คือฝั่งนี้หมดเลยค่ะแล้วก็คนเป็นหนี้ก็คือฝั่งนี้
เออเออเออ
ไม่ไม่มีลูกหนี้อันนี้คนนี้เป็นลูกหนี้ครับคนนี้เป็นลูกหนี้ครับ
แล้ว อ๋อคุณก็เป็นลูกหนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เออ
เราเป็นเจ้าหนี้
ก็คือ มันจะมีความ
เจ้าของเงินฝั่ง
เออ
มันจะมีความรักมาเกี่ยวข้อง
เจ้าของ
เออ
เมื่อเมื่อทุกคนแบบว่าอ้าวจริงๆคนที่เขาเป็นหนี้คนที่เขาเป็นนักทวงหนี้เขาก็มีหัวใจเหมือนกันแล้วทุกคนก็เป็นมนุษย์ทั้งนั้นอือฮึก็จะก็จะเห็นในอีกอีกนักทวงหนี้แล้วก็คนเป็นหนี้ในอีกมุมหนึ่งค่ะ
อ่า อืม
Jeez.
มันเหมือนเป็นสถานการณ์ของคนแบบคือคนที่เป็นคนที่ชีวิตมันต้องต่อสู้อ่ะ
<laughs>
อ่า
อืม
มันไปได้แค่วันต่อวันอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีมันมีสถานการณ์ที่บีบบังคับเช่นเรื่องของหนี้ที่มันแบบน้องต้องไปรับผิดชอบแทนคนอื่นแบบเป็นหนี้ที่ตัวเองไม่ได้ก่ออะไรเงี้ยมันจะไปบีบบังคับให้เขาจะต้องอยู่ในสถานการณ์หนึ่งหนึ่งนั้นมันก็จะ lead ไปสู่การที่เขาจะต้อง
อ่า
ไป
ครับ
พบปะ
อืม
เจอกันอะไรอย่างเงี้ยต้องไปต้องไปติดตาม
มันมันไว้บอกว่าบทนี้มันสำหรับต้องเป็นยาย่าเท่านั้นเราเห็นเคมีอะไรในตัวย่ากับเราถึงแบบว่าต้องเป็นยาย่าเท่านั้น
จริงๆความตลกคือ ผมผมพูดกับ คือตอนที่ผมดูเรื่องนี้ผมก็พูดกับเพื่อนผมตอนที่ดูกันว่าแบบ ผมเห็นภาพพี่ย่าซ้อนอยู่ในตัวนางเอกตลอดเวลาหมายถึงว่าแล้วแบบคิดถึงผู้หญิงคนนี้ตลอดแล้วก็
เออ
จริงๆตอนที่แบบอยากเล่นกับพี่ย่าผม ทางทีมงานก็ถามแบบไบร์ทเอา choice สองมาให้หน่อย
ใช่ก่อน
เผื่อเขาไม่เล่น แต่ผมไม่มี choice สองให้เลยครับผมรู้สึกว่าแบบต้องเป็นต้องเป็นเขาเท่านั้นแล้วมันแล้วมันก็ใช่ที่ผมคิดจริงๆทุกอย่างที่เราอยู่ในหัวมัน มันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วมันมัน beyond มากกว่านั้นไปด้วยซ้ำเพราะทำให้ตัวละครมันมีเสน่ห์มากๆ
จริงๆสำหรับสำหรับย่ารู้สึกว่าเรื่องนี้ <laughs> เรื่องนี้มันมีตอนที่อ่านบทรู้สึกว่าถึงแม้ว่ามันจะค่อนข้างแบบ เอ่อบทมันจะ center around something ที่มันมืดมากๆ dark มากๆ แต่ว่ามันยังมีแสงสว่างแบบโผล่มานิดๆหน่อยๆระหว่างบทตลอดเลย ก็เลยรู้สึกว่าแบบถึงแม้ว่าเราจะอยู่ like in darkness there still can be like light
Yeah.
ใช่ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบแบบ casting ดีมากๆมากๆทุกอย่างมันลงตัวไปหมดเลย
อ่ะมาพี่เบนซ์สารตั้งต้นค่ะของเรื่อง <laughs> เจ้าแม่เงินกู้
ก็จริงๆในเรื่องก็คือทำหน้าที่เจ้าหนี้ แค่นั้นเลยค่ะ เพราะว่าเจ้าหนี้จริง ๆ แล้วในมุมของเจ้าหนี้เขาไม่ได้เป็นคนเลวร้ายนะเขายืมไปเขาแค่ต้องเอามาคืนแค่นั้น
อ่า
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 แต่วิธีไหนไม่รู้
อืม
ไปเอามาแค่นี้ <laughs> ใช่ไหมยืมไปแล้วก็ต้องคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ครับ
แต่ว่าจริง ๆ ความน่ารักในเรื่องอ่ะก็คือเหมือนเราดูแลลูกๆ
อืม
เหมือนเขาก็เป็นหนึ่งในลูกเราที่เราต้อง อยู่กันมาเหมือนแบบดูแลรักก็รักแล้วก็เป็นห่วงเขาอะไรอย่างเงี้ย
ในเรื่องบางทีเราก็เรียกเขาว่าแม่อะไรอย่างเงี้ยมันคืออย่างนั้นเป็นความสัมพันธ์อย่างนั้นเลย
ใช่ มันจะไม่ใช่แบบเอาไปเอามาดิแล้วก็ไม่ค่อยแบบไม่สนใจ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นความผูกพันดูแลกัน
เขาเรียกว่าไงครับผมว่าในเรื่องนี้คือแม้แต่ตัวละครที่ขาวที่สุดก็มีความดำอยู่ในนั้นหรือตัวละครที่ดำที่สุดก็มีสีขาวอยู่ในนั้นคือ คือมันคือมนุษย์อะครับนั่นนั่นคือมนุษย์ครับ
Gray area.
ใช
อ่า
่
อ่าพี่เบนซ์พูดว่าสุดท้ายก็มันหนีคำว่าคนหรือมนุษย์ไปไม่พ้น
ใช่ใช่
ใช่ครับ
อ่า
ค่ะ ก็คือทุกทุกคนก็มีมีความจำเป็นที่จะต้องทำเพื่อความอยู่รอดของทุกคน
ครับ
แสดงว่ามันก็มีเรื่องที่สอดแทรกไว้ในเรื่องอีกทีหนึ่ง
มากๆครับหลายเรื่องมาก
เยอะเลยค่ะ
อืม
ทางฟังพี่บิ๊กพี่บิ๊กเป็นไงบ้างลูกหนี้ลูกหนี้
พี่บิ๊กพี่บิ๊กอืมลูกหนี้ลูกหนี้เออ
เอ่อก็เป็นลูกหนี้คนหนึ่งครับ แต่ว่าในบทที่ผมได้เล่นนะครับเขาจะมี
เป็นเจ้าเป็นแก๊งคนนี้
อิทธิพลอยู่ในระดับหนึ่งครับ เพราะว่าเขาเขาอยู่ในบ่อนครับเขามีอิทธิพลในบ่อนแล้วคราวเนี้ยครับตัวละครโบ้เนี่ยจะต้องมาทวงหนี้
ๆครับ
เอ่อประสิทธิ์ในบ่อนก็เป็นฉากที่ผม
ใช่ต้องไปทวงรุ่นใหญ่แล้วก็ต้องมีการแบบ ทวงไม่ง่ายเหมือนลูกหนี้คนอื่นอะไรเงี้ยก็มีการต่อสู้กันหน่อย
เออ
ครับ
มีการรับเฉือนคมอะไรอย่างนี้
อ่าอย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 ่า ได้ครับสนุกสนุกมากครับ
อ่ะเอาโห
เอาโอ้โห
แก๊งทวงหนี้ยังไงเรา
เดินมาหน่อยลูก
คุณไปเดินมาหน่อย
อ่าเป็นแก๊งตรงนี้เป็นลูกเป็นลูกน้องของพี่โบเขาครับ แล้วก็เป็นลูกน้องของเจ๊วันด้วยครับใช่ขอขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะฮะ
อ่า
ใช่ใช่เอ้ยขอบคุณครับพี่ ครับก็เป็นลูกน้องของพี่โบเขาครับ แล้วก็ตามไปทวงหนี้กับพี่เขาทุกที่ครับ เพราะว่าเราแบบอยากเป็นเหมือนพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วอ่าใคร
ให้มึงมึงอยากเหยียบหัวกู
เฮ้ยพี่ยัง ดูจุก่อน
โอเค
ก็นั่นแหละครับ ก็แล้วก็ส่วนของ character หัวส้มเนี่ยเดี๋ยวต้อง จริงๆพี่วาบอกว่าแบบมัน มันไม่หัวส้มไม่ได้ครับเรื่องนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ
หัวก็หัว
ดูไม่ดูเป็นคนปกติเกินไปครับ อยากให้เป็นดูเป็นคนแบบเป็นคนบ้าๆบอๆ
แต่แต่ในบทในเรื่องก็มีไขว้กับรุ่นพี่เหมือนกันลูกพี่เหมือนกัน
มีมีครับมันจะมีฉากหนึ่งที่ใน teaser ที่แบบแอบต่อยแอบต่อยพี่ไบร์ทเข้าไปครับใช่ต่อยพี่โบ
ไม่แอบนะ
ไม่แอบ
อ๋อ
ไม่แอบนะต่อยต่อย
อ๋อง้างไปเต็มที่ง้างแบบ ง้างเต็มที่เลยครับตอนนั้นอาจจะมีปากเสียงกันเล็กน้อยครับในเรื่องครับใช่
เออใช่ไม่บอกว่านี่เรื่องมีบาดเจ็บไปก็บาดเจ็บเยอะมาก
ผมหาแต่เรื่องครับในเรื่อง ผมมี ผม โอ้ยตรงนี้เหมือนผมทะเลาะคบกับทุกคนเลยนะจริงๆแล้ว
จริง
มีปากเสียงคบกับทุกคนเลยครับผมด้วยด้วยอาชีพของผมแหละที่ต้องแบบมีคอนฟ
อ่า
lict กับทุกตัวละครตลอดเวลาอะไรเงี้ยแต่สนุกครับสนุกมากๆ
อืมอ่ะพี่แปมฝากสักนิดนึงว่ามันต้องห้ามพลาดยังไงบ้างกับ
ฝากเลยกับฝากเป็นหนึ่งน้ำพลาดนี่ครับ
ใช่ค่ะ
ภาพยนตร์เรื่องนี้
ก็คิดว่าเออแบบ แต่ถ้าตรงเนี้ยที่ผมจะเป็นคนเดียวที่ได้ดูเพราะว่าเรื่องนี้เราก็เป็นเบื้องหลังเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ที่เห็นเราก็รู้สึกว่าต้องชมมากๆข้อหนึ่งที่เป็นคนก็คือการแสดงของสองคนนี้
อ่า ค่ะ อ่า
ที่จะบอกว่าไปจะทุกคนจะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์จริงเลยด้วยความที่เขาเต็มที่แล้วก็เป็น character ทางอิ่มและโบจริงๆเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เคมีของทางสองคนเนี้ยแบบ โอ๊ยมันทุก
เออ
มันมันอธิบายไม่ถูกมันดีมันดีเออ
นี่คือพี่แปมการันตีแล้วนะเนี่ยเออ
แล้วก็คือแต่สิ่งหนึ่งที่ชอบเราว่าแบบทุกคนในในเรื่องเนี้ยมันเรากำลังเล่าเรื่องที่เราว่าคนไทยหลายๆคนกำลังเจออยู่ในวันที่มันเรื่องราวต่างๆมันทำให้เราอ่ะมันวางแผนไปไกลไม่ได้มันการที่เรามีชีวิตวันต่อวันต่อวันมันส่งผลต่อการตัดสินใจมันส่งผลต่อการใช้ชีวิตของเราอย่างไรยิ่งคู่นี้มันส่งผลกับความรักของเขาอย่างไรเงี้ยเราว่าคือทุกคนเคยเจอปัญหานี้ยิ่งในสภาพเศรษฐกิจที่มันอาจจะแบบว่ายังไม่ได้แน่นอนอะไรทุก
ครับ อืม ครับ ใช่
ค่ะ
วันเนี้ยก็คิดว่าแบบไม่ในแง่ใดในแง่หนึ่งมันจะเป็นอินแน่ๆค่ะ
แล้วครับแล้วไม่ใช่เรื่องนี้นะผมว่าจริงๆทุกคนในเรื่องนี้เหมือนทุกคนต่อสู้เพื่อเพื่อสิ่งของตัวเองครับทุกคนบางคนทุกคนต่อสู้เพื่อชีวิต
อ่า
เราต่อสู้เพื่อความรักอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าทุกคนมันคือมีความสู้ของตัวเองแล้วถ้าคุณมาดูเรื่องนี้ผมว่าคุณจะได้แง่คิดและได้แรงบันดาลใจกลับไปในหลังจากที่ดูแน่นอน
และข้อสามแล้วกัน
อ่า
ไม่มีตกท้องช้างค่ะดิฉันพูดเลยสนุกจะสนุกมากจริงๆสองชั่วโมง
เออ
รวมรวม
เพราะว่าตอนดับแรกกับสี่ชั่วโมง
ใช่
ว้าว
สองชั่วโมงรวมเครดิตสองชั่วโมงสิบสี่นาทีเนี่ย
โอ้มีฟุตสี่ชั่วโมงเลยเหรอ
เออ
ไม่มีตกท้องช้างกล้าพูด
เอออ่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งวันที่ยี่สิบห้า
สนุกสนุกแน่ๆ
ยี่สิบห้านี้
นี้ ย้ำหน่อยยี่สิบห้ายี่สิบห้า
ครับผมเธอฟอร์แคชครับสินเชื่อรักแลกเงินครับผมวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่ ยี่สิบห้า นี้ค่ะในทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
ครับ
ปังเวอร์
ไม่ต้องรอดูทางบิ๊กซีนีมานะคะ รายการนี้เขาไม่มีแล้ว
<laughs> ในโรงภาพยนตร์ครับ
โอเคขอบคุณครับ
เออ